สวัสดีค่ะ พี่อ้อยจะมาแนะนำนะคะมะระอบแห้งเนาะ มะระอบแห้งนะคะ เดี๋ยวนี้ถ้าสมมติว่าเรา หามะระสดที่จะเป็นทาน ไม่ใช่หาได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็บางทีมีเขาก็ไม่ค่อยขมไม่ค่อยอะไรเนาะ มันจะเป็นมะระที่เป็นลูกยาวๆนะคะ อันนี้จะเป็นลูกเล็กนะคะ เป็นลูกเล็ก นี่จากนี้เวลาพี่อ้อยทานนะคะ พี่อ้อยก็จะมาชงเป็นน้ำชานะคะ หาซื้อได้ในแอปส้มนะคะ แต่ถุงราคาเท่าไหร่พี่อ้อยไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าอันนี้ พี่ที่รู้จักเขาให้มาเนาะ ก็ ประมาณนี้เลย มะระอบแห้ง พี่อ้อยก็จะใส่ ชงน้ำชาบ้างมาใส่กับกาแฟบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าใส่กับกาแฟอย่างเงี้ย เราก็จะได้ทานแบบ เพิ่มความขมให้กับกาแฟนะคะ ถ้าใส่ในชา ก็เหมือนกับบางทีชาเนี่ย พี่อ้อยจะทานเป็นชาอูหลงเนาะ ก็ทุกวันก็จะทานทุกวันนะคะ พวกชาพวกเนี้ย แต่ พี่อ้อยจะ ใส่มะระเนี่ยนะคะ ใส่แค่ประมาณเนี้ย ขมนะคะ ขมแล้วก็ทั้งวันเลย ทานทั้งวันเลยนะคะ ไม่ได้เอากากออกหรืออะไรออกเนาะ ก็ มาแนะนำนะคะ ตัวนี้ช่วยบำรุงสุขภาพนะคะ แล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดเนาะที่แน่ๆ เพราะว่าพี่อ้อยเป็นเบาหวานใช่ไหมคะ พี่อ้อยก็ใช้ มาลด มาทำไว้สำหรับไอ้ทานลดน้ำตาลในเลือดเนาะ เพราะจริงๆแล้วพี่อ้อยจะทานมะระสดนะคะ แต่ช่วงเนี้ย ถ้าไปอยู่เชียงใหม่ก็ไม่ค่อยมีนะคะ จะไม่ค่อยมีมะระลูกเล็กๆให้เราทาน เพราะว่าถ้าลูกใหญ่ๆยาวๆพี่อ้อยก็ไม่ชอบนะคะ ก็จะไม่ค่อย เขาจะไม่ค่อยอร่อยเนาะ ก็เลยชอบประมาณนี้นะคะ นี่นะคะเขาแนะนำไว้ให้ว่า ใส่มะระอบแห้งนะคะ 5-10 แผ่นนะคะ ลงในแก้ว นะคะ ในแก้ว หรือในกานะคะ แช่ทิ้งไว้นะคะ 1-2 นาทีนะคะ ดื่มขณะอุ่นๆนะคะ หมดแล้วเติมน้ำร้อนใหม่ได้นะคะ ก็พี่อ้อยก็ทานแบบนี้ นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิป ทักทายพูดคุยกันเนาะ ขอบคุณค่ะ